สาวหน้าเหมือนแตงโมโผล่ไลฟ์สด ชาวเน็ตถึงกับอึ้งเหมือนมากจนรู้ความจริงว่าเป็นใคร เรียกได้ว่า FC หลายๆ คนยังคงคิดถึงแตงโมนิดาหรือแตงโมภัทรธิดา หลังเสียชีวิตเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ระยะเวลาก็ผ่านไปเกือบ 1 ปีแล้ว แต่เรื่องราวดีๆ และผลงานของแตงโมนั้นยังคงอยู่ในความทรงจำของ FC เสมอมา โดยเฉพาะเพื่อนๆในวงการบันเทิงที่ยังคงคิดถึงแตงโม ด้วยการโพสต์คลิปความทรงจำเก่าๆที่เคยทำร่วมกัน โดยเฉพาะเบิร์ดแฟนหนุ่มแตงโมที่ยังคงโพสต์รูปลงในอินสตาแกรมอยู่เรื่อยๆ ด้วยความคิดถึงแตงโมสุดหัวใจ ล่าสุดชาวเน็ตถึงกับตกใจไปตามๆกัน เมื่อในโลกโซเชียลมีการแชร์คลิป สาวหน้าคล้ายแตงโมกำลังไลฟ์สด เล่นเอาหลายคนถึงกับต้องหยุดดู และทักเลยว่าเธอเป็นใคร ทำอาชีพอะไร ทำไมถึงหน้าเหมือนแตงโมเอามากๆเลยทีเดียว ซึ่งเธอก็ได้บอกว่าเธอทำงานเป็นนักวิชาการอยู่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนั่นเอง ลองไปฟังเสียงเธอกันดูค่ะ
ลงอีกคลิป พวกนี้ออกโหนกระแสจริงเหรอพี่มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอหนูไม่ได้มองว่ามันง่ายขนาดนั้นเลยนะ จริงๆมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกเชื่อหนูเถอะ มันไม่ง่ายขนาดนั้น แบบแค่นี้ไม่ทำให้เราไปถึงเขาหรอกทาลิปให้แดงหน่อยเหมือนพี่แตงโมมากค่ะพี่หนูไม่คือหนูล้างหน้าแล้วไง ตกใจเหมือนกันผ่านมาเจอคือหนูล้างหน้าแล้วไงแล้วแบบหนูก็แบบไม่ได้แต่งหน้าอะไรแล้วหนูพร้อมจะนอนแล้ว แล้วแบบเหมือนแตงโม แต่กิริยาเหมือนแตงโม โม ดันให้หนูนาออกข่าวหน่อยเลื่อนมาเจอทีต้นน้อยแตงโมหุยอย่างเหมือน เป็นตัวเองดีที่สุดครับใช่ค่ะ แต่เพียงแค่ว่าแบบหนูอยากรู้ว่า
ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคยฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์
ยอดแชร์หนูไปถึงขนาดไหนแล้วว่าพี่ถ้าเกิด 4,000 คนนี้จะเป็นบุญหนูมากเลยนะ
กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ